ทางขึ้นไปเก็บเห็ดพี่น้อง ย่างขึ้นไป มันเอาเป็นแต่เห็ดออกสาวอุดรก็เลยว่ามาเบิ่งเห็ดกันหน้า น่าสิมีอยู่จ้ะนั่นเห็ดอีหยังบ่นี่ ฮะ โอ้มีคนอยู่ตัวนี้ ว่าแม่นบ่มีคน เห็ดเต็มเลย พุ่นสาวอุดรว่าสิไปพูนทางในพุ่น โอ้ไฟเสียกเข้าไปพุ่นแม่ทั้งเห็ดคอนแม่เฒ่า เห็ดเผิ่ง มีแล้วพี่น้องเอ้ย พวกเนี้ยเป็นตะกินแท้
กินได้
งาม เด็ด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 ค่ะ
กินได้กินได้
ดอกแรกแห้งนั้น
แกงเลยนี่ บ่กินเอาแต่
ไปเบิ่งจ้ะเบิ่งเรื่อย
เขาก็เอาแต่เห็ดแดงเห็ด เห็ดน้ำเพิงเห็ด น้ำหมัก
ไปเบิ่งจ้ะ เก็บเอาอยู่
พอตั้งเอาอยู่
มาพี่มาพี่ นี่มาทั้งเห็ดกอเนี่ยลาดเห็ดกอ บุ้ย เห็ดอีหยังคือหลายอันเห็ด นี่แม่เห็ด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  อ้าว นี่จ้าเห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดกอ แต่อันนี้มันเฒ่าแล้วเนาะนี่จ้ะเฒ่าแล้ว บูเห็ดกอหลายจ้ะ บูเห็ดหลายเห็ดหลาย อุ้ยดอกงามดอกงาม ฟ้าอย่าเฝ้า โอ้ยเห็ดกอ นี่จ้ะงามงามเอาเก็บเก็บ เก็บเก็บเอามีดปาดขามันนั่นเนี่ยเถ่า มันเป็นเห็ดกอเด้อจ้ะขึ้นมาเบิ่งพี่ไข่มดแดง นี่จ้ะโอ้เห็ดเห็ดเห็ดงามๆเลยดอกสดๆจิ้มค่อยๆมันจะมุน อันนั้นมีดนะคะ นี่จะดอกงามๆนี่ดอกหนึงนะแต่ว่าเฒ่าแล้ว ตาย อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะนี่สองดอกสามดอก
พอแล้วบ่
นี่เฒ่าแล้วเฮาบ่เอาเนาะเฮาหาเก็บดอกงามๆเอาแต่ผู้สาวพอนะ
แต่ผู้สาว
ตาเฮ็ดกะ เป็นแต่ย่างแต่ย่างแต่เป็นแปลนเนาะ ทางพุ่นบ่ลงไปเบิ่งบ่เฒ่า
ป่าสงวนของฮะ
บ่มันเป็นป่าของไอ้สาธารณะดอก นี่เฮ็ดเผิ่งดอกหนึ่ง
พี่
ถ้าเอาแต่เห็ด ที่ห้ามั่นใจว่ากินได้เนาะ ทั้งเส้นเห็ดกอ บุ้ยเป็นสาวอยู่หน่อยมาเบิ้ง เด็กน้อยกำลังขึ้นไม้เนี่ย
กำลังมึนเลยนี่
ปาดเอา มือบังกล้อง ปาดขามันเถอะ ปาดขานั่น
ปลาดอก
ปาดขาเลย พอเคลียร์เบิ้งด้วยนี่ตะมุตะมีน้ำเนี่ย นี่เคลียร์อันที่มัน ก็บ่เคลียร์หลายดอก มันเปลี่ยนอยู่ไหม
มือดอกหาตะเกียบดอก
เห็ดหลายเนาะ
อยู่เรื่อยครับ
เห็ดแบบว่าขึ้นงามพร้อมเด้ นี่เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งนะ เห็ดผึ่ง อันนี้จุเห็ดผึ่งจ้ะนี่ แต่ว่าบ้านเอาเนาะ เดี๋ยวสาวดอนเนี่ยมึงแบบเห็ดอันกอซึ่งมันงามๆก่อนจ้ะนี่ บางคนเพิ่นก็สิกินอยู่จ้ะนี่ ไปต่อ มีเพิ่นก็กินอยู่ล่ะนี่ดอกน้อยๆพวกนี้พี่ เบบี้เบบี้ เห็ดน้อยจ้ะ กินได้น้อย ดอกงามเอาโลด
ห้อยก็ไม่เก็บหรอ
เห็ดทานบ่เนี่ยอู้เห็ดไข่ อันนี้เห็ดไข่ เออเห็ดไข่
เห็ดไข่นี่
<laughs> งามงามพี่น้องงาม
เอาไปครับพิจารณาเบิ่ง
เห็ดเพิงหลายเนาะ มึงเห็ดดอกนี่ เห็ดเพิงดอกนี่ก็บ่เอาดอกจ้านี่แต่มากินได้อยู่เนาะ นี่จ้ะเห็ดเพิง งาม ไปนี่ อุ้ยเห็ดหลายจ้ะอยู่ข้างในหัวก็หลายเนาะ อันนี้เห็ดหนวดบ้านเฮา เห็ดยังน้อยเห็ดไข่อีกละ โอ้ยสิจักสิเบิ่งทางใดพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดไข่เนี่ย
มันเหนียวอยู่หรอก
ไม่เอาไม่เอาแก่แล้วไม่เอา เอาแต่นุ่มๆแม่น นี่แหละเอาแต่นี่จ้ะดอกอ่อนๆเนาะ
คู่กันเด้นี่
เป็นแต่เห็ดหลายงามงามจ้ะ อันนี้แก่แล้วบ่เอาเนาะนี่ เห็ดก้อนแล้วจ้ะนี่มันถือฝน มันก็สิอ่อน อันนั้นเป็นเห็ดเพิงจ้ะนะอยู่ใกล้ๆกันนะ
เอาบน
บายเบิ้งดูมันเป็นเอาบ่
ก็
โอ้ยไม่เอาละแก่แล้ว กินเลย เห็ดเกาหลี ดอกสวยๆนี่จ้ะ งามงาม งามงามๆนะมึงเนี่ย ซูมกันพี่น้องเอ้ยมีหอยขี้กระเดียน ดอกงามๆไหม เห็ดกอ
กินได้แท้ละอันนี้
เอ๊ะ
รับประกัน
อันนั้นนะเห็ดกอนะ เห็ดปวกป่ะเนี่ย ป่าเห็ดเกาหลี อันนั้น อันที่ห้อมไว้นี่เป็นของส่วนบุคคล เห็ดหยัง เห็ดดินบ่ เอาเห็ดดินอ่ะ เอาเลย สวยๆ อยู่ เห็ดหลายจ้ะ แต่ว่าก็ต้องแยกเอาเนาะ ว่าอันใดกินได้บ่ได้จ้ะ เห็ดอิหยังบุ เห็ดตะขา อันนี้ก็เห็ดอิหยังบุนี่จ้ะ เห็ด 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 อ้า พี่น้อง เห็ดอิหยังนี่คืองามแท้ เบิ่งจ้ะ ดอกตุ่มๆ เนาะ อุ้ย สวยสวยจ้ะ เห็ดดินบ่ นี่จ้ะดอก เห็ดดิน เห็ดดิน นี่จ้ะ ดอกงาม สามดอกเนาะ แถวนี้มันเป็นแบบต้นปอเด้อจ้ะ เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งจ้ะ เห็ดเผิ่ง แต่ว่ามันเฒ่าเนาะ บ่เอาจ้ะ เบิ่งป่าเห็ดจ้ะ สวย ป่าเห็ดเกาหลี ไปเรื่อยๆ จ้ะ นู่น สาวอุดรจะพาขึ้นไปแบบเทิงๆ พุ้นนะ เงียบเงียบจ้ะ แต่ว่าเวลาดอกไม้บานเนี่ย นำมื้อนี้สิเป็นดอกไม้บาน สาวอุดรเคยมา เคยทำคลิปแล้วเนาะจ้ะ นี่ มีแต่เห็ดจ้ะพี่น้องจ้า ซ้ำสิกินเห็ดจ้ะ เบิ่งเนี่ย อันนี้เห็ดถ่านจ้ะนี่ เห็ดถ่านเนาะ สาวอุดรสิบ่กิน บ่เอาจ้ะ เห็ดเบี้ย เห็ดตายเบี้ย เห็ดหลายจ้ะ หลาย จักเห็ดหยังเนี่ย อันนี้เห็ดเผิ่งหมู่หนึ่งจ้ะเนี่ย ป๊าดติโถพี่น้องจ้า พวกเนี้ย เห็ดเผิ่งหมู่หนึ่งจ้ะนี่ อ๋อ เสียงจะได้ อันนี้กินได้บ่เนาะจ้ะเนี่ย แต่ว่าดอกก็เป็นตะกินตะกินจ้ะพี่น้อง มาจับเบิ่งดอกกัน นี่จ้ะ ฮังเผิ้ง แต่ว่าฮังสวยจัง บ่มีแมงเลย บ่มีหนอนเลย แต่ว่ากินบ่ได้ดอก สาวอุดรเนาะ ไป ไปเรื่อยๆ จ้ะ จ้า สาวอุดรปีนขึ้นมาฮอดยอดเขาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ขนาดยอดเขายังมีเครื่องออกกำลังกายจ้ะ อยู่เกาหลีเนาะ มีอยู่ซุหม่องจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิพาเบิ่ง นู่นจ้ะ สาวอุดรมาแต่ข้างล่าง พู้นเด้อจ้ะ ข้างล่างพู้นน่ะ ตรงนี้มันเป็นแบบว่าแหล่งเขาเฮ็ดให้ไว้ให้ประชาชนของเขาเนาะ มาพักผ่อนจ้ะ แล้วก็มาออกกำลังกายจังซี้นะจ้ะ มันเป็นภูเขาสูงๆ ล่ะจ้ะ ถ้าเขาปรับพื้นที่เฮ็ดดอกไม้อีหยังเนาะ บัดทีนี้มันมีเห็ดนำ สาวอุดรก็เลยว่า มาหาเห็ดเบิ่งจ้ะ ก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะ เฮาสิย่างขึ้นไปเทิงในป่าอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่ามันสิมีบ่จ้ะ ในป่า ป่าเห็ดจ้ะ นะ หาเห็ดต่อจ้ะ ลองเบิ่งอีกจักแป๊บหนึ่งเนาะ อาจสิได้ลง มา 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 อุ้ย คือเหมือน คือแท้เขามาในนี่พี่น้อง เห็ดอีหยังล่ะ จะฟ้า จะฟ้า อ๋อ อันนี้เห็ดไตเบียนะคะพี่น้อง อันนี้เห็ดไตเบียค่ะ กินบ่ได้จ้ะ
คือเห็ดเฟียงแท้
เออ คือเห็ดเฟียง แต่ว่ากินบ่ได้ พวกตระกูลเห็ดละโงก อันนั้นเห็ดหยังหั่น เปิดออก เห็ดไข่หรือเห็ดดิน
เห็ดไข่
เห็ดไข่ แต่ว่ามันแก่แล้ว เราก็เลยไม่เอาจ้ะ
เห็ดไข่ก็ไม่รู้
นี่จ้ะ มันเฒ่าเนาะ เห็ดดิน เห็ดดิน อันนี้เห็ดดิน หนาบ่เลยอะ เฒ่าแล้วบ่เอาจ้ะ เอาไว้นี่ ไปเฮาสิย่างขึ้นนี่แล้วสิไปไส
เพราะว่ามันแม่นคักๆ อะ โอ้ มันมีอันนี้กินบ่ได้เนาะ
ยังกินบ่ได้
เป็น
แค่มีคนมาย่างอยู่ แสดงว่าออกไป เฮาย่างไปดิปะ
ก็เฮาขึ้นนี่
สิขึ้นนี่ เฮาสิไปพุ้น
ขึ้นนี่เห็ดสิหลายกว่าวะ
มันสิอ้อมเนี่ย ไก่น้อย ไข่มดแดง มาเด้อ อันนี้คือว่าเฒ่าแล้วบ่เอา เห็ด
เอาหมดแล้ว
เห็ดน้ำหมาก เฒ่าแล้วบ่เอาจ้ะ
กินได้ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะเห็ดเนี่ย
กินได้อยู่ แต่ว่ามันเฒ่าเนาะ เฮาก็เอาแต่แบบที่บ่เฒ่า ไปต่อ อิหยังหันทางหน้า ห้อยคนสักขี้ดิน
จ้า คิดว่าเห็ดอันนี้แหละ
ป่าเกาหลี
ว่าเฮ็ด
บรรยากาศฝนรินพออยู่ แต่มันแก่แล้ว ฝนตกบ่ฮะ
ฝนตกกับไข่อยู่นี่ถึงง่ายเข้าห่ม
อันนั้นเห็ดทาน เห็ดทาน เห็ดทานเฮาบ่เอา
กันดังไฟบ่
<laughs> เฮาบ่คุ้นเคยเด้ ป่าเห็ดอีหยังคือแปลนดีแท้บัดนี้ มื้อนี้แปลนจางปางอยู่
การเล่นไฮโลเนาะ
อ๋อ บ่เป็นตาย้าน เข้าไปเบิ่ง อันนี้เห็ดอีหยังนี่พี่น้องจ๋า นี่ อยู่ในมืดมุมมืด แต่ว่ามันภาพชัดดีดีเนาะ บุ้ย พุ้นน่ะ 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 เห็ดอีหยังพุ้นน่ะ ขาวจันทานอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ดไตเบี้ยพี่น้อง เห็ดไตเบี้ยจ้ะ กินบ่ได้เนาะ อันนี้เห็ดน้ำ เห็ดก้อนี่ ดอกหนึ่งกะ ดอกหนึ่งเฒ่าแล้วจ้ะ นี่ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอา เอาแต่ดอกงามๆนี่ นี่จ้ะ อันนี้โอเคอยู่เนาะ ใส่ได้อยู่ อันนี้เห็ดทานจ้ะ นี่เห็ดทาน เห็ดทานสาวอุดรบ่เอา ไปแกงใส่กัน มันดำเนาะ อันนี้ก็เห็ดนางัวจ้ะนี่ เฒ่าแล้วบ่เอาจ้ะ เห็ดหลายโพดพี่น้อง ป่ากะแปนดีดี ป่าอยู่เกาหลีบ่เป็นตาย้านจ้ะ เพราะว่ามันมีคนขึ้นอยู่เรื่อยเนาะ ขึ้นหาผักหนาม ขึ้นหาไอ้ อิหยังก็ล่ะ หาเห็ด โอ้ หาบักกัว หมากอันนี้จ้ะ เกาลัก จักหน่อยกะเกาลัก สาวอุดรสิพามาเก็บเกาลักเลาะนี่จ้ะ สาวอุดรเบิ่งไว้ละ มีแต่ต้นเกาลักเด้อ นำบ่นี่ บ่แม่นธรรมดา หาไปนำกันจ้ะพี่น้อง มีใส่ดอกเห็ด ดอกงามๆ มีใส่พี่น้องจ้า มันขึ้นไปทั่วแล้วจ้า ขึ้นไปทั่ว ทั่วป่านี่แหละ เพราะมันเป็นป่าไอ้ ป่าอีหยังก่อนล่ะพี่น้อง ป่าเกาลัก บ้านเฮาก็แม่นตระกูลเดียวกันกับบักกอไหมจ้ะ มันสิมีเห็ดกอขึ้นเนาะ นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง แต่ว่าเฮาบ่กินเด้อพี่น้อง นี่ ดอกสวยโพดจ้ะ แต่ว่าสิ่งไหนที่เราไม่แน่ใจ อย่าเก็บไปกิน อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง แต่แม่นบ้านเฮาเก็บแกงเบิดจ้ะพี่น้องนี่ เก็บแกงเบิดละ นี่บ้านสาวอุดรอึดกว่าอยู่นี่เด้อ ฝนก็สิตก หน้าฝนเนาะ ฝนตกดีดี จ้า คลิปนี้สาวอุดรกับพาพี่น้องเข้ามาเก็บเห็ดเนาะจ้ะ นี่บรรยากาศด้านหลัง ด้านหลังที่สาวอุดรไปเก็บเห็ดมาเนาะ เห็ดหลายๆจ้ะ แต่ว่าบ่กล้าเก็บเอาดอก มันเป็นเห็ด เห็ดเผิ้ง ส่วนมากจะเห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดดิน เห็ดกอจ้ะ เก็บเอามานิดนึงจ้ะ <laughs> บ่กล้ากินหลาย บ่แม่นบ้านเฮาเนาะจ้ะ มาอยู่ไกลๆกันจ้ะ คลิปนี้สาวอุดรก็เอามาฝากแค่นี้จ้า เก็บเห็ดนำกันม่วนๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวอุดรขอลาไปก่อน บ๊ายบาย